จ้า
สิแม่น้องพลอย
แป้ง โอ้ทุกขา โอ้ โอ้คุณหมออีกแล้ว โอ้คุณหมอมาพ่นยา เออพ่นยา เดึงดึงดึงก็ดึงดึงดึงให้น้องพ่นดีกว่า น้องไม่สบายเนี่ยให้น้องพ่นนะ ให้น้องไม่สบายให้น้องพ่นนะ
เป็นแฟนดีของพี่ก็มาเร็วๆไวๆมารักกันใหม่อย่าเพิ่งไว้ เสียดายไม่ไหว เสียดายไม่ไหว แต่
แต่แต่แต่ แต่แต่แต่ แต่ เอาอีกเอาอีกเอาอีกเร็วๆเอาอีกครับ
มามาทีเป็นแฟนพี่ของพี่ไม่ว่าเร็วๆไวๆมารักกันใหม่อย่าเพิ่งลา
หัวใจชาวบ้านเขาแต่ละกันก็ตีลังกา มาลังกา มาน้องมามาตีลังกามาตีลังกา มาน้องมา มาน้องมามาเล่นกับน้องตังละลงตังตังละละลังตังละลังดังละลังดังดังเด้อนางดูเด้อนางดูเด้อนางดูเด้อเด้อนางดู ลูกไปกระเลนนะ
ดึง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 โอ้ยลายจะดีตา
เดี๋ยวคิดตา
ดึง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  ดึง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  ดึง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 
โอ้เล่นกระดาษลูกอย่าเล่นกระดาษค่ะ กระดาษไม่ได้นะคะ เราเพิ่งซื้อมานะคะ คอยจากอีสานหลายปียังบ่มี ยังก่อนยังก่อนคอย
จากอีสานหลายปี
คอยจากอีสาน
บ่แม่นข่อยจาก
ผมว่ายังค่ะ
บ่
คอยมาสิเขาบอกก่อนจาก อีสานหลายปียังบ่มี
อุ้ย
ทับใจไทยทอนชุดปั๊มนันเหล็กปั๊มนั่นและชุดนอน คู่ชมคู่คนคู่เอาบอลให้ยังบ่อ่อนสอนยังค่อยมีมันยังสน สิมีใครมาสนใจเรา ผู้อาเขาเราต้องจำทนเก็บดวงใจจนคนบ่เป็นคนรักจริง มีรถเก๋งขี่ก็เข้าที่ดีดอกแต่คนบ้านนอกจึงบ่กล้าแอบอิง โอ้ขายของแบบไรเนาะวันเนาะ